สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชีวินจะพาทุกท่านเข้ามาชมแปลงที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้า ไร่สองงานค่ะ เป็นที่ดินแปลงเล็กแบ่งขายนะคะ วิวธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ แล้วก็เป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะ แบ่งขายมีทั้งหมดแค่ ห้า แปลงเท่านั้นนะคะ หรือท่านใดสนใจอยากจะซื้อยกแปลงนะคะ มีทั้งหมด ห้า ไร่สองงานค่ะ ท่านเจ้าของต้องการขายอยู่ที่ไร่ละสองล้านห้านะคะ ลูกค้าก็จะได้วิวภูเขาธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ เป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ตอนนี้ท่านเจ้าของทำเรื่องแบ่งโฉนดขายเป็นล็อกๆนะคะ ล็อกละหนึ่งไร่ไร่ละสองล้านห้านะคะ ก็รอโฉนดออกแล้วก็พร้อมโอนได้เลยนะคะ อ่าให้ชมนะคะ ความสวยเนาะแปลงที่ดินก็จะเข้าได้สองทางนะคะทางแรกก็จะเป็นฝั่งของบ้านการ์ตูนนะคะ บ้านการ์ตูนเนี่ยรู้สึกจะเข้ามาประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ ก็จะถึงแปลงที่ดินของเราจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ แล้วอีกทางหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ทางเอ่อเข้ามาทางไร่ปอนหวานนะคะ ถ้าเข้า เข้ามาทางไร่ปอนหวานเนี่ยรู้สึกว่าจะเดินทางแค่หนึ่งร้อยเมตร ก็จะถึงแปลงที่ดินนะคะ แปลงที่ดินก็จะอยู่ขวามือนะคะ ค่ะ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีลำรางค่ะ มีเหมือนคลองส่งส่งน้ำนะคะ ชลประทานน้ำก็จะไหลแบบนี้เลยค่ะ อ่าตลอดทั้งปีนะคะ เห็นไหมคะ เนาะ แล้วก็จะเห็นวิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศาไปเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ แม่ชีวินแนะนำเลยค่ะ แปลงนี้ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยว้าวๆมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะท่านเจ้าของก็เอ่อเปิดให้จองก่อนนะคะ เนื่องจากว่าโฉนดยังไม่ออกนะคะ สามารถจองได้นานถึงนะคะหกเดือนค่ะ แล้วก็นะคะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ฟรีโอนฟรีค่าภาษีนะคะ ในราคาไร่ละสองล้านห้าเท่านั้นค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของแม่ชีวินก็คือเป็นแปลงที่ดินของเรานะคะ มีเพื่อนบ้านเนาะเอ่อเป็นแหล่งชุมชนนะคะ ฝั่งใกล้ๆภูเขานู่นเห็นไหมคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านด้วยค่ะ แปลงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแปลงนะคะที่สวยมากๆค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ อยากได้แปลงที่ดินหรืออยากอสอบถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อแม่ชีวินมาได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง หก ห้า หนึ่ง หก นะคะ แล้วยังไงแม่ชีวิน จะอัปโหลดวิดีโอสวยๆลงให้อีกนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ